สะพานเป็นสิ่งก่อสร้างที่เชื่อมโยงแผ่นดินสองฝั่งน้ำ เช่นเดียวกับสะพานมิตรภาพไทย-ลาวทั้ง 4 แห่งที่ได้เชื่อมโยงมิตรไมตรีอันมั่นคง ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ และนำไปสู่ความสุขอันยั่งยืนของประชาชนสองฝั่งโขง สะพานมิตรภาพไทย-ลาว แห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซจึงได้ถือกำเนิดขึ้น โครงการสะพานมิตรภาพไทย-ลาว แห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซมีจุดเริ่มต้นที่ประเทศไทย บริเวณทางหลวงหมายเลข 222 กิโลเมตรที่ 123+430 จังหวัดบึงกาฬ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ตัดผ่านทางหลวงท้องถิ่นของเทศบาลเมืองบึงกาฬ ทางหลวงชนบทหมายเลขบก3013 และทางหลวงหมายเลข 212 ข้ามแม่น้ำโขงด้วยสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 สู่สปป.ลาว และสิ้นสุดโครงการที่ทางหลวงหมายเลข 13 แขวงบอลิคำไซระยะทางรวม 16.34 กิโลเมตร โดยแนวเส้นทางสามารถเชื่อมต่อไปยังประเทศเวียดนามและจีนตอนใต้ เป็นการเปิดประตูการค้าและส่งเสริมการเชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง รูปแบบสะพานเป็นคานขึงคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง หรือ Extra Dose Pre-Stressed Concrete Bridge ซึ่งผสมผสานระหว่างการใช้พื้นสะพานของสะพานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง กับการใช้เสาหลักและเคเบิลของสะพานขึงเพื่อช่วยรับน้ำหนักของสะพาน โดยพื้นสะพานจะนำน้ำหนักบางส่วนถ่ายลงสู่ตอม่อและระบบฐานราก ในขณะที่สายเคเบิลจะรับน้ำหนักส่วนที่เหลือและถ่ายไปยังเสาสะพานลงสู่ระบบฐานรากทำให้โครงสร้างสะพานมีความโปร่งบางและมีเส้นสายที่สวยงามแบบสะพานขึง สะพานได้รับการออกแบบทางสถาปัตยกรรมให้มีความงดงาม โดยในส่วนเสาหลักของสะพานได้นำรูปทรงของแคน เครื่องดนตรีท้องถิ่นที่ให้เสียงไพเราะแห่งลุ่มแม่น้ำโขงมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ เพื่อสื่อถึงความรื่นรมย์สุนทรียภาพและวัฒนธรรมอันงดงามร่วมกันของทั้งสองประเทศ การก่อสร้างสะพานใช้เทคนิคทางวิศวกรรมที่ทันสมัย เริ่มต้นด้วยการก่อสร้างเสาเข็มเจาะในแม่น้ำ และทำการติดตั้ง Precast Slab และ Precast Gird บนเสาเข็มเจาะ เพื่อก่อสร้างฐานรากและเสาตอม่อสะพาน ขั้นตอนต่อมาทำการก่อสร้างพื้นสะพานโดยวิธีคานยื่นสมดุล จากนั้นทำการก่อสร้างเสาหลักไพลอนบนตอม่อสะพาน ซึ่งจะก่อสร้างไปพร้อมกับการก่อสร้างพื้นสะพาน เพื่อให้สามารถยึดโยงเคเบิลระหว่างเสาหลักกับพื้นสะพานได้ โดยการก่อสร้างสะพานในแม่น้ำจะดำเนินการพร้อมกันทั้ง 4 เสา รวมถึงมีการติดตั้งระบบติดตามพฤติกรรมโครงสร้างของสะพาน เพื่อใช้สำหรับติดตามสภาพความสมบูรณ์ของโครงสร้างสะพานด้วยระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลาอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ การก่อสร้างได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2563 ปัจจุบันมีความก้าวหน้ากว่าร้อยละ 56 คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการภายในปี 2567